สวัสดีเพื่อนๆชาวคลาสสิกเรโทร วันนี้บังเสืออยู่ที่เจม500 City Camp วันนี้ก็มีงาน camping งานพบปะ meeting เล็กๆของกลุ่ม รถคลาสสิก ก็วันนี้เดี๋ยว บังจะพาชมคลาสสิกที่มาวันนี้นะ มีรถพี่หมูมาก่อนเพื่อนนะเอารถพี่ตะ วันนี้แล้วก็รถบัง เสือ ก็มานะวันนี้เดี๋ยวดู ไปชมกัน นะ รถบังเสือ มาท่าครับเพื่อน สำหรับคนที่ชื่นชอบรถคลาสสิกนะ นี่ก็ถ่าย เอาบรรยากาศให้พี่น้องชาวคลาสสิกเรโทร ได้ลุ้นกันชมกันนะครับวันนี้ ก็จะมีรถพี่หมูนะโหนี่สวยจริงอ่ะ สวยตลอดกาลนะ เคอี 30คันนี้เนี่ย หน้าเรวิน สวยตลอดกาลนะครับวันนี้ สวยที่สุดเลย นี่เข้าออกข้างด้วย วันนี้เอาบรรยากาศที่เกม City Camp นะฮะเกม500 City Camp มาบรรยากาศชิวๆสำหรับเพื่อนๆ ชาวคลาสสิกเปิดที่ meeting อีกหนึ่ง meeting นะสำหรับชาวคลาสสิกและเรโทร ที่จะมา หาที่ meeting หาที่พบปะ พูดคุยกันก็ตามภาษาเรโทรและรถคลาสสิกก็แนะนำอีกนี่ที่นี่อีกหนึ่งสถานที่นะ สำหรับชาวเรโทร โอ้ดูบ้านบรรยากาศ โดยรอบนะครับ สวยงาม ตัวนี้น่าเป็น ตัวนี้เป็นรถของพี่หมู ประธานกลุ่ม เคอี 30 จังแจ๋ว ก็ สำหรับพี่หมูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบุคลากรที่สำคัญ สำหรับคน เล่นรถโตโยต้า เคอี 30 จะรู้จักพี่หมูดีนะ ก็ เป็นบุคลากรที่คอยประสานงาน แล้วก็คอยจัด meeting ต่างๆ รวบรวมรถ แล้วก็ คอยพบปะผู้สัตว์คอยประสานงานระหว่างสมาชิกด้วยกันนะ ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ บางเสือก็รู้จักกันดี จะเจอกันบ่อยตามงานคลาสสิก ดูความสวยงามนะ พี่น้องสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบในรถคลาสสิก ไม่ต้องอะไรหรอกชีวิตคลาสสิกเนี่ย แค่มีรถคันหนึ่ง เอาเครื่อง ไว้ใจได้ขับขี่ไปพบปะพูดคุยตามสถานที่ต่างๆ ก็เป็นที่ ความสุขแล้วสำหรับชีวิต รถพี่หมู ให้ชมกัน ภาพบรรยากาศโดยรวมก็ จะเป็นสถานที่ริมน้ำอยู่ริมน้ำ อยู่ที่ ถนนร่มเกล้านะเลี้ยวเข้ามาหน่อย กลับรถตรงร่มเกล้าซอย 1อ่ะ ก็อยู่หลังตลาดต้นไม้ สำหรับหรือเปิด GPS มาที่เจม500ซิตี้ร่มเกล้านะก็จะมาถึงที่เนี่ย ก็ที่สถานที่นี้แนะนำนะ นี่สำหรับรถพิตะ เคอี 16
อันนี้ก็ร้านอาหารเหมือนกันก่อนเมื่อก่อนไม่เป็นพื้นดิน
เคอี 16คันนี้
ไว้ช่วยเป็นลานปูน
พิตะคันนี้ เคอี 16ใช่ไหม
ที่บอกแบงครับใช่
อ๋อ สำหรับ สวยมากครับวันนี้พิตะครับ
เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวไปจับตรงง้อรางวัลด้วยเนี่ยอยู่ไหนไม่เนี่ย
ครับ นี่อยู่ที่เจมส์นี่แหละ
ไปไปตีไปพาไปหน่อย
ครับรถพิตะคันนี้นะ
เนี่ยห้องน้ำข้าวดีเรียงกันเลยครับข้าวด้วย
เคอี 16อีกหนึ่งคันที่สวยงามนะครับ รถคลาสสิกนะเก็บเดิม การที่จะเก็บเดิมแล้วก็หาอะไรให้ครบๆพวกนี้ก็ ยากนิดหนึ่งนะถ้าคนไม่รักจริงก็ จะหายากนะสำหรับอะไรนะการสอดแสวงหา อย่างเช่นไฟเลี้ยว ตรงรุ่นเนี่ย นี่ดู สำหรับ ผู้คนที่ชื่นชอบ อันนี้เป็น KE Toyota KE 16 แวน ซึ่ง หายากสำหรับในเมืองไทยมีน้อยพบน้อยนะ ก็ใครมีอยู่ในครอบครองก็ ค่อนข้างจะหวงแหนสำหรับ Toyota KE 16 แวน ก็จะเป็น อีกหนึ่งรุ่น เข้ามาก่อน KE 26 กับ KE 36 KE 16 แวน นี่พี่ตาเขาเก็บเดิมนะ ค่อนข้างจะ เก็บเดิมภายในได้ดีแล้วก็ รถสวยมากรถพี่ตา ให้ชมภายใน ก็พี่ตาบอกว่ายังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่สำหรับภายในยังมีกุฝาข้าง แล้วก็ เก็บอะไรภายในยังเหลืออีกตกแต่งอีกสักระยะหนึ่งก็จะสมบูรณ์ การหารถ ที่สมบูรณ์แล้วก็ภาษีไม่ขาดนั้น ยากกว่า นี่สำหรับรถพิต้านี่ครบ สมบูรณ์ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ฝากช่อง Retro Story บันทึกของเรื่องราวของคนเรโทรไว้ด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บางเสือด้วย ขอบคุณครับผม